สูงวัยนี้มีคุณค่านะคะ โดยวิทยากรของเรานะคะก็คือท่านผอ.ยุพิน ดุสิยามีนะคะ ก่อนที่จะบรรยายขอเรียนให้ทราบถึงประวัติของวิทยากรนะคะ ท่านมีประวัติเยอะมากเลยนะคะ ท่านจบการศึกษานะคะ การศึกษาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยประสานมิตร มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ แล้วก็ประสานมิตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะ สาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ประกาศนียบัตรวิชาปรัชญาและการบริหารจากมหาวิทยาลัยอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดานะคะ ประวัติการทำงานของท่านนะคะ ท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการระดับ 9 โรงเรียนราชินีบูรณะจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นอาจารย์พิเศษวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งอาจารย์พิเศษ โรงเรียนนายร้อยตำรวจสัมพันธ์นะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ท่านก็ยังเป็นดำรงตำแหน่งนี้อยู่นะคะ ตำแหน่งสุดท้ายของท่านนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการระดับ 9 โรงเรียนราชินีบูรณะตามที่ดิฉันได้เรียนให้ทราบแล้วนะคะ ท่านยังเป็นวิทยากรอบรมผู้บริหารระดับสูง และผู้ช่วยผู้บริหารของสถาบัน ผู้บริหารกระทรวงศึกษานะคะ เป็นวิทยากรบรรยายปฐมนิเทศปัจฉิมนิเทศนิสิตนักศึกษาของสถาบันการศึกษาต่างๆนะคะ เกียรติประวัติของท่านนะคะ ท่านเคยได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นผู้บริหารดีเด่นระดับประเทศ ของครุสภานะคะ ได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นศิษย์ดีเด่นของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ รวมถึงได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นคนดีศรีนครปฐมด้วยนะคะ ปัจจุบันนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งประธานกรรมการจริยธรรมประจำจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นผู้รับอนุญาตโรงเรียนอนุบาลเสริมปัญญา เป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็เป็นประธานชมรมคนรักในหลวงในจังหวัดนครปฐมด้วยนะคะ วิทยากรท่านมีคุณวุฒิเยอะมากเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านผอ.นะคะเรียนเชิญค่ะ ท่านผอ.ยุพิน ดุสิยามีค่ะ เรียนเชิญท่านบนเวทีเลยนะคะ ดิฉันยังอ่านประวัติไม่หมดนะคะ ถ้าประวัติหมดนี่สีหน้าเลยนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญขอเสียงปรบมือให้ท่านผอ.ยุพิน ดุสิยามีอีกครั้งนะคะ
สุรพีโรจนพงศ์ ที่ปรึกษาสมาคมสตรีเพื่อสตรีนะ คุณสิริขวัญจันทรางสุ นายกสมาคมสตรีเพื่อสตรี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมประชุมสัมมนาณที่นี้ที่รักและเคารพยิ่งนะคะ ท่านคะ คนพูดทีหลังเนี่ย มันได้กำไร เพราะคนอื่นพูดไปเกือบหมดแล้วนะ ตั้งแต่ท่านนายอำเภอประธานในพิธี จนกระทั่งคุณสุรพี ก็รู้สึกว่าบรรยายได้จับใจของหลายๆคนเล่นสังเกตว่านั่งฟังด้วยมีสมาธิทีเดียวนะคะ น่าจะจับความว่า ความดีเท่านั้นแหละที่ครองโลกนะคะ เรื่องประทับใจ ใน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสกับพระอานนท์ ตอนที่ท่านปรงอายุสังขารจะเสด็จสู่ปรินิพพาน พระอานนท์ร้องไห้โศกเศร้าเป็นอย่างมาก พระพุทธองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เจ้าอย่าโศกเศร้าไปเลย เราไม่ได้จากเจ้าไปไหน เรายังอยู่ในใจเจ้า อยู่ใกล้ๆตัวเจ้า ในใบไม้ในน้ำในทุกอย่างรอบตัวเจ้า รักเราคิดถึงเรา จงทำแต่ความดีเท่านั้น จบเท่านั้น ถ้าทุกอย่างนี้ดี โลกคงจะไม่วุ่นวายอย่างทุกวันนี้ ทุกวันนี้ วุ่นวายมาก เขาเรียกว่าสังคม มันเปลี่ยนไวเหลือเกิน จนทำให้อารมณ์ของคนเนี่ย มันผันผวน จิตเหมือนกับจะวิปริต ตามสถิติบอกว่า เมื่อปี 2554 มีคนเข้ารักษาโรคทางจิตในโรงพยาบาล ยังไม่เอาตัวเลขแต่เอาตัวเลขเต็มๆก็ได้ขอดู 11,391 คน นี่คือ เรียกว่าอารมณ์แปรปรวนจิตผันผวน เนื่องจากภัยรอบด้านภัยเศรษฐกิจ พี่สาวท่านเรียกเรียนพี่สาว วันนี้แต่งตัวสวยจัง แต่ชุดนี้ผมเห็น5 ครั้งแล้ว นี่เรื่องจริงนะ ฮะ อย่าบอกใครเนี่ยชุดนี้ ผมเห็น5 ครั้งแล้ว ท่านเชื่อไหมคะว่าเดี๋ยวเอาไปพูดหน้าแถวให้เด็กฟัง บอกว่าหนูฟังแล้วหนูตีความหมายว่าอย่างไร ครูว่าท่านชื่นชมและท่านชมว่าเราใช้ของคุ้มค่า ไม่สุรุ่ยสุร่าย แต่ถ้าคนคิดกลับก็บอกว่าแหมมันอะไรก็เรียกว่าอะไรนะ มันไม่ใช่ประหยัดพูดที่เจ็บกว่านั้นอ่ะ เขาพูดยังไงจำไม่ได้ละคล้ายๆว่าไม่เข้าท่า รสนิยมต่ำอะไรก็ตามใจท่านนะ ท่านจะเห็นว่าได้มีความสุข ใครจะว่าอย่างไรไม่สนใจ แต่เวลาพูดกับใครเราพูดดีๆไว้เรื่อย ใครจะทำอะไรก็ช่าง เขาบอกว่า ถ้าอยากจะพิชิตภูผา อย่ามีปัญหากระจอมปลวก เรื่องเล็กๆน้อยๆช่างมันเราไว้ทำเรื่องที่สำคัญ ใครจะพูดอะไรก็ช่างเขา จึงมีสุภาษิตโลกนิคำกรอนที่เคยเขียนไว้นักเรียนที่เรียนมัธยมเนี่ยจะได้อ่านทุกคน ก็บอกว่า ห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องใส ห้ามอายุให้หันคืนเล่า ห้ามเหล่านั้นไว้ได้จึงห้ามนินทาแปลว่าการนินทาว่าร้ายเนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงๆคนชอบพูดชอบว่าแต่จริงๆแล้วเราต้องฝึกคนไม่ให้พูดสิ่งร้ายเหมือนเมื่อกี้คุณสุรพีก็พูดนะจะทักทายปราศัยต้องพูดจาดีๆเพราะ เขาบอกอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย อันเจ็บอื่นหมื่นแสนยังแคลงคลายเจ็บจงตายก็เพราะเหน็บให้เจ็บใจ อย่าพูดอะไรนะให้คนเจ็บใจเป็นอันขาดมันจำจริงๆเพราะนั้น คิดก่อนที่จะพูด คิดดี จะพูดได้ดีแล้วก็จะทำแต่ดี
คิดนะ
มีอาจารย์ผู้บริหารโรงเรียนท่านหนึ่งนะ
ก่อนจะพูดกับมันนะ
ท่านไปขอพร
มึงคิดเลยไม่ได้คิด
อดีตเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อชุนพระธรรมเสนานีเนี่ย ฮะ ท่านบอก59เป็นอาจารย์ขอพรมันต้องทำเอง
นั่นแหละ
ท่านบอก คิดดีพูดดีทำดี เป็นสีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพพรมนุษย์ ประเสริฐสุดเท่าความดีที่เราทำนะท่านจะเป็นที่รักที่ชื่นชม ความมั่นคงในชีวิตทำให้เราเป็นสุข แล้วเราก็ช่วยแบ่งปันให้ผู้อื่นจะให้อะไรก็ได้ที่เรามี ให้ความรู้ให้ความคิดให้ความรักให้ความช่วยเหลือสุดท้ายคือการให้อภัยซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องจ่ายทั้งสิ้น ให้อภัยไว้นะ เดนก็ มีตัวอย่างเยอะแต่เดนก็ดูแต่นาฬิกาเพราะเวลามันไม่ค่อยจะมีนะฮะเนี่ย นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย อีก5 นาทีเที่ยงเขาให้เดนพูดตามตารางว่า30เนี่ยเดนเพิ่งพูดไป20 นาที เอาละนะ ทีนี้ความมั่นคงในชีวิตเนี่ย เราต้อง ช่วยตัวเองมาตั้งแต่ เรายัง หาได้ทำได้แล้วว่างั้น แต่ถ้าไม่ทันตอนนี้ก็ต้องอยู่อย่างสมถะ แล้วไม่ขี้บ่นขี้ว่า ถ้าท่านขี้บ่นขี้ว่าลูกหลานมันรำคาญเหลือเกิน นะคะคนแก่ หุบปากได้หุบพูดอะไรดีๆไว้นะพยายามสะกดใจนับ1 ถึง 10ก่อนพูดแต่ว่าดีไหมอย่าไปว่าเขา อีกหน่อยเราก็ไม่อยู่กับเขาแล้ว เมื่อเรายามเราอยู่ให้เขามีความสุขและมีความรักที่จะดูแลเรานะ ทีนี้นอกจากความมั่นคงเรียนว่าการเรียนรู้เนี่ยจำเป็นมาก การเรียนรู้ต้องเรียนตลอดชีวิต วันนี้ท่านทั้งหลายก็มาเรียนรู้ จากการฟัง อ่านก็ได้ ฟังก็ได้ ดูก็ได้ใช่ไหม เล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความจริงท่านทั้งหลายประสบการณ์เยอะ ถ้าเรามีเวลามากกว่านี้ท่านจะได้มีโอกาสเล่าประสบการณ์ของท่านให้ฟัง ประสบการณ์ของผู้สูงอายุเนี่ยมันรู้ พบหนาวพบร้อนเพราะประสบการณ์นั้นได้ทดลองใช้มาแล้ว อันนี้คือความมีค่าของผู้สูงอายุ แต่บางคนอาจจะทำให้ตัวไม่มีค่า พอลูกหลานทำผิดแทนที่จะงัดประสบการณ์ดีๆมาแก้ปัญหากับด่าซ้ำเติมให้เจ็บปวดทั้งกายและใจอันนี้ท่านต้องระวังเหมือนกันมันจะกลายเป็นผู้สูงอายุที่น่าเบื่อน่ารำคาญเมื่อไหร่จะตายสักทีก็ไม่รู้ ท่านต้องอยากให้ลูกหลานอยู่กับท่านนานๆและอยู่อย่างแสดงกตัญญูกตเวทิตานะคะอันนี้ เพราะนั้นท่าน ต้องเรียนรู้มากๆถึงบัดนี้ก็ยังต้องเรียนอยู่มันจะมีอะไรที่เพิ่มเติม มาให้เราได้รู้จักนำไปแก้ปัญหาชีวิตอย่างน้อยเราจะต้องรู้เท่าทัน ทันคนทันเหตุการณ์อันนี้จำเป็นนะคะ แล้วที่สำคัญที่เดนอยากพูดเป็นเรื่องสุดท้ายเพราะเวลามันไม่อำนวยแล้วนะ เดนอยากบอกว่า ท่านจงทำจิตให้ดีนะคะ ปัญหาทุกอย่าง แก้ได้ ปัญหาเขามีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม ถ้าแก้แล้วแก้จนสุดปัญญาจริงๆท่านก็บอกว่ามันเป็นเช่นนั้นเองท่านพุทธทาสท่านบอกนะแก้สุดปัญญาแต่ถ้าไม่แก้ปัญหาไม่ดีท่านบอกแก้จนสุดปัญญา แก้แล้วไม่สำเร็จมันเป็นเช่นนั้นเองเหรอแหมสบายใจ เดี๋ยวก็ลืมอย่าไปเครียดนะอย่าเครียดอย่าวิตกกังวลแล้วก็จะลืม ข้อสุดท้ายจริงๆลีกวนยูบอกว่า ถ้าท่านอยากมีชีวิต เพื่อดูดวงตะวันขึ้นพรุ่งนี้ ท่านอย่าอยู่เฉยๆจงหางานการ ทำ อาจจะงานที่ได้รับค่าตอบแทน หรือเป็นงานจิตสาธารณะ หรือเป็นงานอดิเรกอย่าอยู่เฉยๆมีหลายคนพูดกับฉันเหมือนกัน อาจารย์80 กว่าหยุดได้แล้ว เห็นว่าหยุดก็ตายอะสินะคนหยุดก็คือคนตาย กล้ามเนื้อที่มันจะต้องหายไปตามกาลเวลามันก็หายเร็วขึ้นหมดเลยหย่อนยานหมด เดี๋ยวนี้เด็ดช้าเลยนะยังไม่หย่อนยาน เพราะว่าขอบคุณค่ะเพราะว่ายังทำงานมากแล้วตอนนี้เมื่อ3 วันนี้เอง3 วันนี้เองนะ มีงานใหญ่เข้ามา ท่านบัญชัยนะ ไม่ทำไม่ได้งานนี้เพราะท่านบัญชัยเชียร์อยู่ งานนี้ไม่ทำไม่ได้ ท่านนะหนังสือแจ้งมาว่าไงเมื่อ3 วันนี้เอง และเดินเพิ่งเอาไปปรึกษาท่านศึกษาธิการจังหวัดเมื่อวานนี้เองท่านบอกยินดีให้ความร่วมมือ นี่เราให้ตั้งใจ ว่างานอะไร งานนี้คือครุสภามีหนังสือมาถึงเดียนว่า ในฐานะที่อาจารย์เป็นครูที่ได้รับรางวัลครุสภาโอ้โหเขียนอย่างนี้เลยนะ และได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์มูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ขอให้อาจารย์ได้เป็นแกนนำ ในการรวบรวมครูดีเด่นทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือครูประจำวิชาที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ ขอให้รวมกันเป็นปึกแผ่น แล้วมาทำโครงการขอความเห็นเหมือนระดมพลังสมอง ว่าเราจะดำเนินการเรียนการสอนให้มันถูกทิศทาง ให้เด็กของเราได้เล่าเรียนอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรเดี๋ยวมาตายอายุ 83 แล้วและงานนี้มันไม่ใช่งานเล็กงานมหึมาเลย แต่ ทำฮะทำแน่ๆเห็นว่ามันจะเป็นงานใหญ่ที่สุดในชีวิตคืองานสร้างคน นะถ้าเราสร้างคนได้ ตารางไม่ต้องมีเห็นว่าถ้าสร้างคนให้ดีได้ ตำรวจหมดอาชีพ ทนายความหมดอาชีพ อัยการก็ไม่มีศาลก็ไม่มีคุกก็ไม่ต้องสร้างนอนเปิดประตูเปิดหน้าต่างรับลมเย็นสบายไปไหนไม่ต้องห่วงเมื่อไรจะถึงวันนั้น ขอให้พวกเราทั้งหลายที่นั่งประชุมณแห่งนี้จงเป็นตัวแบบตัวนำที่จะดำรงตนให้อยู่ในความดีทั้งมวล แล้วก็เป็นแบบอย่างแก่อนุชนให้เขาได้ช่วยกันสร้างสังคมนี้ให้ประสบสันติสุขอย่างแท้จริงนะคะ เรียนนะคะผู้สูงวัย คือรากแก้วยิ่งใหญ่อย่างรากลึก ความคิดนึกมองผ่านกาลสมัย ประจักษ์แจ้งเชิงชั้นปัญญาไทย ผู้สูงวัยฝากชื่อให้ลือชา เอาให้ได้นะคะทำให้ได้ช่วยกันฝากชื่อให้ลือชา ว่าผู้สูงวัยไม่ใช่ผู้รู้ค่าแต่เป็นผู้มากด้วยประสบการณ์อันมีค่าต่อเยาวชนต่อการสร้างสังคมไทยให้น่าอยู่ยิ่งนักสวัสดีค่ะ